ใน The Sims สี่ เนี่ย ถ้าคุณมี ดี แอล ซี Season การปลูกพืชจะสนุกและสมจริงขึ้นมาก แต่ว่าถ้าคุณเผลอปลูกมันเยอะเกินไป คุณจะพบว่าการดูแลสวนเนี่ยมันกินเวลาทั้งชีวิต และใช่ครับ ซิมของคุณอาจหมดวันไปกับการรดน้ำต้นไม้ ถอนวัชพืช และเก็บเกี่ยว แล้วกิจกรรมอย่างอื่นล่ะ หรือจะจ้างพนักงานดูแล อืม แต่ไม่อยากเสียเงินอ่ะ ไม่ต้องห่วงครับ ผมขอเสนอ Patchy the Scarecrow Patchy ไม่ใช่แค่ของแต่งสวน เพราะเขาเป็นมากกว่านั้น Patchy ไม่เคยลางาน ไม่เคยอู้ และที่สำคัญ ฟรีตลอดชีวิต นั่นแหละคือเหตุผลที่เราเรียกเขาว่า ผู้ช่วยทำสวนสุดเทพ ที่ไม่มีวันเรียกร้องค่าจ้าง คุณก็แค่ต้องเริ่มผูกมิตรกับเขา เมื่อสนิทกันมากพอ เขาจะกระโดดออกมาจากตรงนั้น และช่วยงานของคุณ และใช่ครับ เท่านี้คุณก็หมดปัญหาและมีเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นมากขึ้น และหลังจากที่เขาทำทุกอย่างเสร็จแล้ว เขาก็จะกลับไปเป็นหุ่นไล่กาเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะเขาจะกลับมาช่วยงานคุณทุกๆ สิบสอง ชั่วโมงในเกม และนี่คือ The Sims สี่ เกมที่คุณสามารถซื้อเพซซี่วันนี้ แล้วปล่อยให้เขาทำสวนฟรีแทนคุณ